Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับผมตณัฐนนท์สูงเนินครับ
สวัสดีครับผมอิงเจรศินอัศวกุลครับ
กลับมาอยู่กับรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวกันอีกรอบนะครับคุณอิง
ครบรอบ200ตอนแล้วครับคุณเติ้ล้
เย ดีใจด้วยครับดีใจกับตัวเอง
ครับก็
ที่มีความอดทน
ตอนนี้ 201 แล้วครับ
ผมไม่เคย ทำอะไรได้อดทนแบบผมว่าน่าจะเป็น ถ้าไม่นับบทความนะน่าจะเป็นรายการที่เป็นแบบเป็นวิดีโอหรือเป็น Podcast ที่แบบยาวที่สุดในชีวิตผมละนะตอนนี้
ตอนนี้ตอนที่201ครับคุณเติ้ล
ครับ
เรามาพูดถึง อะไรที่ผม ชอบมันบ้างดีกว่า
อือหือ
นั่นคือกล้องโทรทรรศน์อวกาศ XRISM ครับคุณเติ้ล
อ่า
นี่คือกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ผมไปถึงแจ็คซ่าแล้วบอกว่านี่คุณเติ้ลกล้องนี้มันเจ๋งมากเลยนะ
ครับ ครับ
ผมซื้อเสื้อกลับบ้านดีกว่า
อ้าวใช่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังหาเสื้อตัวนั้นไม่เจอเลยครับ
อือหือ ครับ ทำไมคุณอิงถึงได้ชอบ กล้องตัวนี้
มันเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศของญี่ปุ่น
อือหือ
ที่ ต้องเรียกว่าเจ๋งไม่แพ้กับตัวกล้องอื่นๆไม่ว่าจะเทียบกับจันทราหรือตัวเจมส์เว็บเลย
อืม ครับ
และผมเชื่อว่ากล้องตัวนี้มันสามารถที่จะให้ความรู้และการศึกษากับมนุษย์ได้อีก
อือฮึ
เป็นจำนวนมากตลอดช่วงชีวิตของมัน
อืม
ครับ วันนี้เรามาคุยถึงตัวกล้องที่ชื่อว่า XRISM
ครับ
X R I S
XRISM ซึ่งมันก็จะอ่านยากหน่อยมันก็จะอ่านว่าอะไร
M X R I S M ใช่
XRISM XRISM
ใช่เมื่อก่อนเราก็เรียกว่า XRISM
XRISM
จริงๆมันชื่อว่า XRISM
XRISM อืม
นะครับกล้องตัวนี้เป็นหนึ่งในกล้องที่ มีความร่วมมือทั้งจาก NASA และจาก ESA ด้วยนะครับ
ครับ โอ้โอเคเรียกว่าครบเลยเนาะสามขั้วโลกก็คือสหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น
โอเค ใช่ แล้วก็ญี่ปุ่น
นะ
เรามาคุยกันถึงเรื่องนี้ดีกว่าว่ากล้องตัวนี้
ครับ
เจ๋งยังไง
ครับ
กับสิ่งที่เรียกว่า Soft Xray คืออะไรกัน ครับ
Soft X-ray ครับ
ใช่กล้อง Soft Xray คืออะไรกันดีกว่าครับคุณเติ้ลเรามาพูดถึงสิ่งที่ว่า
อือฮึ
Soft Xray ก่อนดีกว่าคุณเติ้ลมันต่างกับตัว
ครับ
X-ray ปกติยังไงคือปกติ X-ray เนี่ยเราก็รู้ว่ามันคือหนึ่งในย่านคลื่นหนึ่งเนาะ
อือฮึ
ที่ มีช่วงประมาณนี้แหละอยู่ที่ช่วงประมาณนี้ที่อยู่พลังงานสูงกว่า
ครับ
UV แต่ไม่ถึงขั้นแกมมา
ครับ
คือ X-ray เนี่ยมันเรียกว่าเป็น ionizing radiation คุณเติ้ลความหมายของ
ครับ
ionizing radiation คือมันสามารถเตะอิเล็กตรอนออกจาก ออร์บิตของอะตอมได้
ครับ ครับ
ซึ่ง ไอ้ ionizing radiation เนี่ยมันก็สามารถเอาไปพูดได้อีกในหนึ่งว่าเป็นกัมมันตภาพรังสีได้ครับนี่คือตัว ionizing radiation คือ
ครับ อือฮึ
X-ray X-ray ที่เราใช้กันก็เหมือนที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละครับก็คือ
อ่ะก็คือเอาไปถ่ายฟิล์มเอ็กซเรย์บ้างอืม
ฟิล์มเอ็กซเรย์นู่นนี่นั่นหรือ X-ray ที่ไว้เอ็กซเรย์กระเป๋าที่สนามบินพวกเนี้ยเอ็กซเรย์เหมือนกันแต่ทีเนี้ยเอ็กซเรย์เนี่ยมันเป็นย่านที่ใหญ่มากเลยถ้าพูดจริงๆมันใหญ่มากเลยนะ
ครับอ่า อือหือ
มันมีช่วงพลังงานที่กว้างมาก
อืมอืมกว้างมากคือพอพูดว่าแกมมาเรย์หรือว่ารังสีแกมมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบ โอเคมันสูงคือพอมันสูงเราจะเริ่มไม่คิดอะไรแล้วนะฮะแต่พอมันแบบอยู่ระหว่าง
อืม
ultraviolet UV ซึ่ง UV เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าก็ UV นี่เนี่ยมีUVA UVB
UVA UVB UVC
แสงแดดต่างๆหรือว่ากล้องที่มันเป็นแบบถ่าย
อืม
UV อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอเคการที่มันอยู่ระหว่าง ultraviolet กับ gamma ray ได้มันต้องกว้างมาก
ใช่มันกว้างมากดังนั้นเราถึงสามารถแยกออกมาได้เป็น soft X-ray กับ hard X-ray
อืม ครับ อือฮึ ครับอ๋อ
hard X-ray หมายความว่าไง hard X-ray หมายความว่าอันนี้มันเป็นรังสีที่พลังงานสูงมากๆมันจะเกิดกับอะไรเกิดกับสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดเอ็กซเรย์พลังงานสูง
ครับ พลังงานสูง
เช่น หลุมดำ
ดาวนิวตรอน
ดาวนิวตรอนพวกนั้นสามารถปล่อยเอ็กซเรย์พลังงานสูงออกมาได้เยอะมากๆเลยแต่ถามว่า
อือฮึ
soft X-ray เนี่ยมันคืออะไร soft X-ray ก็คือที่มันปล่อยออกมาจากแหล่งกำเนิดต่างๆในเอกภพเนี่ยแหละวัตถุต่างๆเช่นดาวฤกษ์
อืม
ดาวฤกษ์ก็ปล่อยเป็นพวก soft X-ray ออกมา
ครับ แม้กระทั่งดาวพฤหัส
หรือ ดาวฤกษ์สัปดาห์ก็ปล่อย
อืม
หรือแม้กระทั่งสสารมืดเป็นไปได้ไหมที่มันปล่อย
อืม
soft X-ray ออกมา
ครับ
นี่แหละคือจุดที่เป็นหมุดหมายสำคัญอีกหมุดหมายหนึ่งว่าถ้าเราอยากศึกษาสิ่งที่เราไม่รู้จักมาก่อนบางทีอาจจะต้องศึกษาผ่านย่านไม่เคยใช้มาก่อนคือ soft X-ray
อืม
ทีเนี้ย hard X-ray เนี่ยเรามีกล้องโทรทรรศน์อวกาศ เต็มไปหมดเลย
ครับ
อ่ะจันท่รา
อาจันทราอ่า XXM นิวตัน
ใช่
อืม
มีกล้องอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยผมพูดชื่อได้ไม่หมดหรอก
ครับ อือฮึ
ตัว hard X-ray
ครับ
แต่ กลับมาเราพูดว่า soft X-ray บ้างอะมีกล้องตัวไหนบ้าง
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ไม่มีเลยสักตัว ดังนั้น XRISM เนี่ย ถือว่าเป็นกล้องผมพูดงี้แล้วกันนะตัวแรกของโลก ที่ทำหน้าที่ ในการศึกษา soft X-ray
อ่าเข้าใจละ
และสามารถทำได้จริง
เข้าใจละ
ผมขอเน้นคำว่าสามารถทำงานได้จริงด้วยนะ
อ่าฮะเพราะมันไม่ได้เป็น mission เสริมที่แบบว่าอ่ะก็รับ Soft Xray ละกัน
ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีกล้องตัวหนึ่ง
ครับ
ถูกออกแบบมาเพื่อทำการศึกษาด้าน soft X-ray แต่ว่ามันดันเจ๊งไปก่อน
ฮิโตมิป่ะ
ฮิโตมิ นั่นแหละครับมา
อืม มันมาล้างความซวยของฮิโตมินี่เอง
ฮิโตมิแรกเริ่มก่อนที่จะมี XRISM เนี่ย
ครับ
มันมีกล้องที่ชื่อว่าฮิโตมิเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
โดยบริบทของตัวฮิโตมิเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อเสริมการทำงานของจันทรากับ XXM นิวตันเพราะว่ากล้อง2ตัวนั้นอ่ะเป็นกล้องที่ถูกออกแบบมาเพื่อ
อือหือ ครับ
hard X-ray
ครับ
ถึงแม้มันจะบอกว่ามันสามารถรับ ย่านของ soft X-ray ได้
อือหือ
แต่ไม่ใช่ย่านแบบ full ก็คือว่ามันไม่ได้ทุกสเปกตรัมของ soft X-ray ที่จะรับได้มันจะรับได้แค่แบบบางย่านเหมือนที่ผมชอบพูดว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์วิทยาศาสตร์หลายๆตัว
อืมอืม
มันจะรับได้แค่บางช่วง
อ่าฮะ
คือช่วงที่มัน active ช่วงอื่นมันจะเป็นแบบ
ครับ
ไม่สามารถรับได้เลย
อืมด้วยอันนี้คือด้วยข้อจำกัดของ detector ใช่ไหมอืม
ของอุปกรณ์ถูกต้องครับเป็นเรื่องปกติมากคืออุปกรณ์ทุกอย่างบนโลกใบนี้เครื่องมือวัดทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำได้ทุกอย่างอะ
<laughs> คุณจะมีกล้องตัวหนึ่งที่ถ่าย visible ได้ด้วยถ่ายเอ็กซเรย์ได้ด้วยถ่ายอินฟราเรดได้ด้วยอืม
ไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทางไม่มีทางมันเป็นสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ
อืมอืม
ดังนั้นอย่างจันทรามันก็รับได้แค่แบบบางย่านของ soft X-ray เท่านั้นพลังงานก็ได้แค่นิดเดียว
ครับ อือหือ
สิ่งที่แจ็กซ่ามองเห็นตรงนั้นอ่ะก็เลยบอกว่างั้นเราจะสร้างกล้อง soft X-ray ขึ้นมา
โอ้โห
เพื่อที่จะศึกษาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลังจากนี้เช่นการศึกษาสสารมืดเพราะว่าเราก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่สสารมืดมันจะ
ครับ ครับ
ปล่อยเอ็กซเรย์ออกมาในย่านของ
อืม
soft X-ray ที่
หรืออะไรที่มันไม่ได้ตูมตามเท่ากับดาวระเบิดอะไรเงี้ยอืมอืม
ใช่มันมีหลายๆอย่างในเอกภพนะที่มันไม่ตุ้มตามเหมือนดาวระเบิด
ใจกลางทางช้างเผือกบ้างอะไรบ้าง
หรือเราอาจจะศึกษาตัว interstellar medium ก็ได้เห็นไหมว่ามันศึกษาได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะที่มันอาจจะเป็นอยู่ในย่านของเอ็กซเรย์และเราไม่เคยศึกษามาก่อนเนี่ยแหละคือบริบทของฮิโตมิที่เขาวางเอาไว้
อืมอืม โอ้ใช่ ผมขอคั่นนิดนึงว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแบบนี้หลายรอบมาก ญี่ปุ่นเนี่ยคือถ้าใครที่ย้อนกลับไปฟังตอนเรื่องอวกาศญี่ปุ่นนะจะรู้ว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาจะชอบทำอะไรที่ นาซาทำแต่ว่าอาจจะยังทำไม่สุดหรือว่ามา fill ช่องว่างระหว่างสิ่งที่นาซากับอีซ่าทำแล้วผมว่าเขาเจ๋งมากในการเลือกหัวข้อวิจัย
โดยฮิโตมิเนี่ยมันถูกออกแบบ ไม่ได้เป็นแค่ soft X-ray นะ
อ่าฮะ
มันถูกออกแบบให้เป็นทั้งกล้อง soft และ hard X-ray
ครับเพราะหน้าตาเนี่ยมันเหมือนกับกล้องจันทราเลยนะมีแบบเป็นกระบอกยาวๆ
ใช่ ใช่เป็นกระบอกยาวคุณจะเห็นว่า
อือฮึ
ในรูปของฮิโตมิมันจะมี ก้อนหนึ่งอยู่ใช่ไหมเหมือนเป็นบัส
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีท่อยาวๆอยู่ด้านหลังที่ตูดอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ไอเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฮิโตมิมีคือ1เป็น soft X-ray ก็คือสามารถรับ soft X-ray ที่ด้านหน้าได้และที่มันเป็นตูดยาวๆเนี่ยเป็นหางเหมือนหางแมงปอเนี่ย
อ่า
นั่นคือตัว detector ของตัว hard X-ray
ครับ
คือพลังงานมันสูงใช่ไหมครับดังนั้นมันต้องมีพื้นที่ในการรวมแสงค่อนข้างมากกว่าตัว
อือฮึ
soft X-ray
ครับ อืม
นี่คือฮิโตมิฮิโตมิเป็นกล้อง ที่ ดีมากเลยผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อือฮึ
คือบริบทมันถูกออกแบบมาดีมากและมันเป็นกล้องตัวแรกที่ติดตั้ง calorimeter เข้าไปอยู่ในกล้องด้วย
ว้าว
calorimeter หมายความว่าไงคือแนวคิดมันเป็นอย่างนี้ เนื่องจากว่าเป็นตัว ionizing radiation ใช่ไหมคุณ ดังนั้นหมายความว่ามันสามารถที่จะเอาไปคำนวณพลังงานความร้อนเมื่อแสงโฟตอนนั้นอ่ะมันวิ่งชนเซ็นเซอร์ แล้วเรามาคำนวณความร้อนว่ามันทำให้เกิด heat เท่าไหร่ แล้วเราสามารถรู้พลังงานของตัวโฟตอนก้อนนั้นได้
อือฮึ
ว่าอนุภาคนั้น
ครับ
มันมีพลังงานเท่าไหร่
อือฮึ
เป็นสิ่งที่เรียกว่าสเปกโตรมิเตอร์ที่เป็น calorimeter ในตัวไปด้วย
อือฮึ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้นะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าฮิโตมิเป็นกล้องตัวแรกที่ทำการ
ว้าว
proof of concept ของตัวเทคโนโลยี calorimeter ที่ใช้ในงานของ X-ray เป็นครั้งแรก และเราเชื่อว่ามันสามารถที่จะเอาไปศึกษาหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างหลังจากนี้ได้
อือฮึ
โดยตัว calorimeter sensor เนี้ย ถูกออกแบบโดย NASA ครับถูกทำโดย
โอ
NASA Ames Research Center
้ ครับ
NASA เป็นคนออกทุนในตัวทำ calorimeter ตรงนี้
อือฮึ
และ อีกหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามาในช่วงของฮิโตมิคือแคนาดา Canadian Space Agency เขาทำตัว Hard X-ray Sensor Hard X-ray ให้ตัวฮิโตมิ
อื ม
ฮิโตมิเลยเป็นแบบกล้องที่ทำงานได้ทั้ง soft และ Hard X-ray และมันสามารถ
ครับ
proof concept ได้ว่า สิ่งที่คุณมองเห็นใน Hard X-ray Soft X-ray เป็นยังไง แล้วสิ่งที่เห็นใน Soft X-ray Hard X-ray เป็นยังไง
อื
มันสามารถทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้
ม
มันเลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเจ๋ง
อืม
ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน มันค่อนข้างเจ๋งแล้วมันสามารถที่จะ fulfill งาน
ครับ
ที่จันทราไม่สามารถทำงานได้ครับ
อืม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 ว้าว เท่จังการเป็น wide band เนี่ย
ฮิโตมิมันถูกส่งออกสู่อวกาศในปี 2016 ครับ
ครับ
และมันก็สูญเสียการติดต่อในเวลา 3 สัปดาห์
<laughs> ซึ่ง
คือมันไม่ใช่เรื่องที่เขาเรียกอะไรอะมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ผมพูดอย่างนี้ คือมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่
ครับ
มันสูญเสียในเวลาแบบ 3 สัปดาห์ เพราะว่า ตัว communication มันล้มเหลว
อือหือ อืม แล้วก็จริงๆเหตุผลจริงๆของมันนะก็คือมันหมุนมั่วแล้วมันก็หมุนจนพังก็พังก็ยานอวกาศมันหมุนก็ติดต่อไม่ได้ก็เสียการควบคุมไป
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าเสามันอยู่ตำแหน่งเดิมอะเนาะแต่ว่าถ้ามันหมุนมั่วมันก็
ใช่ใช่ ก็น่าเศร้ามาก
ครับ
ก็เลยไม่มีกล้องที่
ทำ soft X-ray
ทำ soft X-ray นะฮะจนมาเป็นโครงการที่พยายามจะ
ใช่
replace มัน
คือ XRISM
อืม
ซึ่ง ผมเข้าใจนะ เรื่องที่แบบว่าแจ็กซ่าคงต้องแบบไปฝ่าฟันกับอีกหลายๆเอกสารมากเลยอะกว่าที่จะแบบว่า ดัน XRISM ออกมาได้จากที่คุณแบบทำฮิโตมิพังไปอะ
<laughs> ครับ
<laughs> คือมันต้องยากแค่ไหนคือมันไม่ได้แบบว่าแค่หน่วยงานเดียวแค่แจ็กซ่าของญี่ปุ่นอย่างเดียวมันมี
เออเออมันมีพันธมิตรต่างๆมากมายนะซาตาก็จะแบบว่าเอาอีกแล้วเหรอเจ้าของฉันฟรีอีกแล้วเหรอ
พันธมิตรนาซามี <laughs> พูดยากจังเลยเรื่องนี้
ครับ
โอเค ทีนี้ กลับมาที่ XRISM เป็นโปรเจกต์เขาเรียกอะไรแก้มือฮิโตมิดีกว่า
ครับ
คือ XRISM จะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างผมอาจจะพูดว่าเล็กกว่าฮิโตมิเพราะว่า XRISM ไม่ได้มองไปที่
อืมอืม
Hard X-ray แล้ว
ครับ
มันจะมองกลับมาที่ Soft X-ray อย่างเดียว เหมือนกันแค่เติมเต็มช่องว่างตามที่เราพูดกันเอาไว้อะครับ
อือหือ
คราวนี้ XRISM อะกลับมาติดตั้งอุปกรณ์เดิมคือ
ครับ
Calorimeter
ครับ
ซึ่งใน XRISM ตั้งชื่อว่า Resolve
อือหือ
และอีกตัวหนึ่งคือ CCD ไว้ถ่ายภาพ X-ray ในย่าน Soft X-ray ที่ชื่อว่า X10
อือหือ
นะครับสองอุปกรณ์ตัวนี้คืออุปกรณ์หลักที่อยู่ในกล้องโทรทรรศน์อวกาศ XRISM ซึ่งเรากลับมาพูดถึงการทำงานของ Calorimeter ก่อนหน้านี้เราพูดไปที่ฮิโตมิใช่ไหมครับว่ามันเคยมีอุปกรณ์ตัวนี้เหมือนกัน คราวนี้ XRISM ก็มีเหมือนกัน เป็นเซ็นเซอร์จาก NASA Ames Research Center
อือหือ
และความร่วมมือกับ ESA ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่า XRISM มีความร่วมมือกับ ESA ด้วย ESA เนี่ยเขามาดูแลในส่วนของการ
อือหือ
calibration ข้อมูลจากตัว
ครับ
CCD
อ่า
เพราะว่าตัว ESA เนี่ยเขาก็มี know how เนาะ
ครับ
ในด้านของตัว X-ray เหมือนกัน
ก็งานถนัดอืม
มาที่ Resolve ตัว calorimeter ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันทำงานยังไง
ครับ
การทำงานของตัว Resolve คือมันคือเซ็นเซอร์รับแสงคล้ายๆปกติเนี่ยแหละ แต่มันมีขนาดคือ 6 คูณ 6 ก็คือ
ครับ
36 เซ็นเซอร์ถูกติดตั้งอยู่บนนั้น
ครับ อือหือ
และอุณหภูมิของมันจะถูกลดต่ำมาให้เย็นจัดมากๆที่
อือหือ
0.05 เคลวิน
อืม
คือแทบจะเป็นศูนย์สมบูรณ์อยู่แล้วอะ
ครับ
เพื่อที่เมื่อมีแสงโฟตอนแค่สักตัวหนึ่งอะมัน พุ่งชน ที่เซ็นเซอร์ตรงนั้นอะมันสามารถที่จะ
อืม
รับรู้การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของตัวเซ็นเซอร์
อือหือ
ตรงนั้นได้
ครับ
และสามารถเอามาคำนวณได้ว่า
อ
พลังงานืโฟตอนนั้นอะเท่าไหร่นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม
ม
XRISM ถึงเป็นกล้องที่แบบเจ๋งมากๆ เพราะว่ามันต้องทำให้ตัวเองอะอุณหภูมิต่ำมากมากยิ่งกว่าที่เจมส์เว็บทำได้
อืมใช่
เพื่อที่จะได้คำนวณ calorimeter จากโฟตอนแต่ละตัวได้
เพราะว่ามันคือเทคนิคที่เราใช้บนโลกแล้วเราแบบใช้กับ cryogenic บนโลกที่เป็นแบบว่า detector ที่ มันต้องอาศัยอุณหภูมิต่ำมากๆแทบจะ0 องศาสมบูรณ์อ่ะ
อืม
อืม อ่า มันไม่ได้แค่เพื่อลด noise แต่มันเป็นเรื่องการทำงานของอุปกรณ์โดยตรงอืม
ถูกต้องมันคือการออกแบบอุปกรณ์มา
เจมส์เว็บมันเอาไว้ลด noise อืม
ใช่แต่อันนี้คือเพื่อที่จะรับโฟตอนตัวนั้นแล้วเอามาเขา
ครับ
calorimeter ได้ครับ
อือหือ
ด้วยสมบัติที่ผมพูดมาว่า Resolve ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นจัด 0.05 เคลวินเนี่ยมันเลยต้องใช้เทคนิค ที่ทำความเย็นที่ผมไม่ชอบเลย
อ่าฮะ
มันคือการใช้ฮีเลียม
อ่า
คือเขาจะเอาฮีเลียมเป็นฮีเลียมเหลวมาใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาต้องปล่อยให้มันระเหย
อ่าฮะ
เพื่อพอมันระเหยเนี่ยการที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะมันจะดึงความร้อนออกจากระบบ
อือหือครับ
ทำให้อุณหภูมิของมันอะสามารถลดต่ำไปได้ถึง 0.05 เคลวินได้
อือหือ
ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ใช้มานานแล้วล่ะครับในกล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Spitzer เป็นกล้อง
อือหือ
WISE อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็ใช้เทคนิคนี้ ซึ่งข้อเสียของมันคืออะไรคุณเติ้ล
มันหมดได้
มันหมดได้มันใช้งานได้แค่ไม่นาน
อืม
ดังนั้น XRISM เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสิ่งที่แบบคุณต้องแข่งกับเวลามากๆเลย เพราะคุณจะมีเวลาแค่3ปี
ใช่ อืม
ก่อนที่ฮีเลียมมันจะหมด ฮีเลียมประมาณ 200-300 ลิตรอะเดี๋ยวก็หมดละผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
3 ปีหลังจากเนี้ย XRISM ต้อง ทำงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ช่วงอบอุ่นของชีวิต
<laughs> อบอุ่นเลยเหรอคุณ
ช่วงก็ช่วงอบอุ่นของชีวิต
เขาเรียกว่าช่วงอะไรอะช่วงแข่งกับเวลาดีกว่าแม่
เออ
มันเป็นเหมือนช่วงแข่งกับเวลาของ XRISM ว่า
อืม
XRISM จะต้องรีบทำงานให้ได้มากที่สุดก่อนที่ตัวฮีเลียมมันจะหมด
อ่าฮะ อืม หมายถึงว่าหลังจากเนี้ยก็จะเป็นช่วงอบอุ่นของชีวิตอันนี้เป็นช่วงหนาวเย็นช่วงแบบขนลุก
ช่วงหนาวเย็น
ต้องรีบทำงานแล้วหลังจากนี้แบบว่าจะอบอุ่นแล้วจะเป็นความตายที่อบอุ่นกว่าตอนอยู่
ซึ่งเขาบอกว่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตว่าหลังจากนั้นหลังจากฮีเลียมหมดแล้วคริซึมจะทำอะไรกันได้ต่อ
อ่าฮะ ค่อยว่ากันค่อยค่อยค่อยว่ากันค่อยไปดูว่ามันเอาไปทำอะไรได้เหมือนแบบWISE
ใช่
ก็มี Neo Wise อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เคปเลอร์มีเคปเลอร์ K2
ก็อยากรู้เหมือนกันว่า XRISM จะทำอะไรต่อได้เนี่ยแหละโอเคดังนั้น
ครับ
กลับมาที่ XRISM แล้วที่ผมพูดไปทั้งหมดว่าเอ้ย XRISM เนี่ยมันสามารถแบบไปสำรวจสสารมืดสามารถสำรวจนู่นนี่นั่นได้
อือฮึ
มันไปสำรวจอะไรมาบ้างดีไหมคุณเติ้ล
อืม ดีครับ
พูดงี้ก่อนดีกว่าว่า XRISM อ่ะมันถูกปล่อยคือวันที่6กันยายน
ครับ อือฮึ
2023และตอนเนี้ยมันเข้าสู่ phase ประมาณปีกว่าๆแล้วหลังจากที่มันเริ่ม
อ่า
operate ใช้งานได้จริงๆหลัง calibrate เสร็จ
โอ้ก็มาครึ่งหนึ่งแล้วนี่
เนี่ยครึ่งชีวิตของมันละ
ก็ควรจะมีแบบผลงานอะไรที่เป็นรูปธรรมมากๆแล้ว
ใช่ไหม
อือฮึ
เรามาดูกันดีกว่าว่า XRISM ทำอะไรกันแล้วบ้าง
ครับ
มันมีหนึ่งในงานที่ผมชอบมากเลยคือ
อือฮึ
มันมีข่าวเมื่อเร็วๆนี้ครับที่
ครับ
XRISM ทำการสำรวจกำมะถัน
อ่า
ใน Interstellar Space
ครับ
คือ ก่อนหน้านี้เราเคยมีการสำรวจกำมะถันใน Interstellar Medium ผ่านกล้องจันทรามาก่อนคุณเติ้ล
อือฮึ
แต่กล้องจันทราผมเคยพูดไปมันเป็นแค่แบบ soft X-ray เล็กๆนิดเดียวกับ
อือฮึ
hard X-ray เยอะมากๆเป็น band ของ hard X-ray ที่แบบใหญ่มากๆดังนั้น
ครับ
การทำงานของจันทรา ข้อมูลที่มันได้อะ มันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่
อือฮึ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะอย่างนี้การส่องกำมะถันเนี่ยเนื่องจากกำมะถันเป็นแก๊สเนอะและแก๊สมันไม่ได้ปล่อย
อือฮึ
เอ็กซเรย์ออกมาได้ด้วยตัวของมันเองส่วนมากวัตถุที่มันไม่ได้มีความร้อนมากมันปล่อยแค่อะไรอินฟราเรดถูกไหมคุณเติ้ลดังนั้นวิธีที่เขาอยากมองในย่านของเอ็กซเรย์เขาต้องทำยังไงเขาต้องไปหา source เอ็กซเรย์มาก่อน
อืม
แล้วต้องเอามันไปอยู่ด้านหลังของกลุ่มหมอกที่คุณอยากสนใจตรงนั้นใช่ไหมครับเอ็กซเรย์พอส่องมาปุ๊บมันจะเกิดการกระเจิงจะเกิดการหักเหเลี้ยวเบนแทรกสอดกระเจิงอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทำให้แสงที่มันออกมาเนี่ยมันจะดูดซับ band ของตัว ธาตุกำมะถันไปด้วย
อือฮึ
อันนี้คือเทคนิคที่เราใช้ก็เหมือนกับที่เราเอ็กซเรย์
ก็เหมือนกับการเราเอ็กซเรย์ร่างกายเราเออ
ร่างกายเรานี่แหละก็คือเราไปบังเอาเอ็กซเรย์มาแล้วบังฟิล์ม
ครับตัวเองไปบังแล้วก็ดูว่าเราเห็นอะไรแล้วก็วิเคราะห์ว่าไอ้ที่มันถูกบังคืออะไรบ้าง
ถูกต้องก็จะเห็นอย่างนั้นจันทราทำเหมือนกัน
อืม
ซึ่งถามว่ามันก็ได้ข้อมูลออกมาแหละเราก็ได้ข้อมูลว่าอันนี้คือ กำมะถันนะมีปริมาณเท่าไหร่แต่เราไม่รู้กำมะถันนั้นอะอยู่ในรูปร่างอะไร
อือฮึ อ่า
อย่างเช่นเราคาดการณ์ว่ากำมะถัน น่าจะอยู่ในรูปร่างไม่ของแข็งก็ก๊าซ
ครับ
และไม่รู้ว่ามันผสมกับสารอะไรที่มันอยู่ใน interstellar medium บ้าง
อืม
อันนี้คือสิ่งเราไม่รู้แต่เรารู้ว่ามันมีกำมะถันแน่ๆแหละ ใน interstellar medium
ครับ
ทีเนี้ย XRISM มาครับ XRISM มาก็คือทำเหมือนกับสิ่งที่ตัวจันทราทำเมื่อก่อนหน้านี้แต่รอบนี้ใช้อุปกรณ์ที่ว่า
อือฮึ
Resolve ที่เราเชิดชูมาเป็นเครื่อง calorimeter ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นแบบหัวใจหลักของ XRISM เลย
ครับ <laughs> ฟีเจอร์หลักฟีเจอร์หลัก
calorimeter เนี่ยเป็นฟีเจอร์หลักเขาตัว Resolve เนี่ยไปทำการรับแสงที่มาจาก กำมะถันอีกทีหนึ่งตัว Interstellar Medium อีกทีหนึ่งและดูว่า
อ่า
กำมะถันนั้นอะเป็นยังไงบ้างเนื่องจากว่า Resolve อะมันเจ๋งมากเลย
อือฮึ
ดังนั้นมันสามารถที่จะรู้ถึงขั้นได้ว่ามีอัตราส่วนของกำมะถันที่เป็นของแข็งกับก๊าซเท่าไหร่
อ่า
และมันสามารถรู้ได้ว่ากำมะถันตอนนี้มันไปจับกับโลหะธาตุเหล็กที่อยู่ในอวกาศอีกทีหนึ่ง
ครับ
เลยเกิดเป็น formation ของ
ว้าว
โมเลกุล กำมะถัน
อ่า
ที่จับกับเหล็ก ซึ่งมันก็น่าจะเหมือนกับโมเลกุลกำมะถันกับเหล็กที่อยู่บนโลกโดยเขาคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีอยู่ประมาณ3โมเลกุลคือไพโรไทต์ ทอยไลท์และไพไลท์
ครับ
3ตัวเนี้ยน่าจะเป็นโมเลกุลของ3ตัวนี้
อือหือ
ที่พบในอวกาศ
อืม น่าสนใจ
พอนึกออกไหม ความน่าสนใจคืออะไรการที่เราพบกำมะถันในอวกาศเนี่ยและเราสามารถระบุได้ถึงขั้นว่ามันคือโมเลกุลของ สารอะไร
ครับ
มันสามารถที่จะเข้าใจ formation ของ interstellar medium ได้
อือหือ
เพราะว่าอย่างแรกคือ เราเชื่อว่าระหว่างที่ดาวฤกษ์มันเกิดขึ้นมันก่อกำเนิดตัวระบบดาวเคราะห์ในนั้นใช่ไหมครับมันต้องผ่านตัว
ครับ ครับ
interstellar medium อยู่แล้ว
อือหือ
ในช่วงที่มันกำลังเพิ่งก่อกำเนิดขึ้นมา
ครับ
ดังนั้นมันอาจจะเอาพวก ธาตุต่างๆที่อยู่ใน interstellar medium
อือหือ
พวกก๊าซอะไรพวกนี้
ครับ
มารวมกันและก่อกำเนิดเป็นดาวเคราะห์ขึ้นมา
อ่า
และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าถ้าเรามีปริมาณของกำมะถันในปริมาณระดับหนึ่ง ใกล้เคียงกับระบบสุริยะของเรา อาจจะเป็น ตัวบ่งชี้ว่าระบบนั้นควรจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเพราะว่ากำมะถัน
เข้าใจละ
มันเป็นหนึ่งในธาตุที่ มีความสำคัญกับชีวิตนะ
อือหือ
เอามาใช้ในฟังก์ชันต่างๆในระบบร่างกายของเราเนี่ยแหละ
ครับ อ๋อ
อยู่เหมือนกันดังนั้น
โอ้นี่มัน
ก็อาจจะเอามาเกี่ยวข้องได้
รายการ Starstuff พวกเราต่างเกิดจากดวงดาว อืมอืมอืม
ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่
ครับ
เราได้มาจากตัวข้อมูลจาก XRISM ที่เราศึกษาตัว
ครับ
กำมะถันที่อยู่ในอวกาศครับ
อืม
ประมาณนี้
ครับ
ถามว่า XRISM ทำอีกไหมจริงๆผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่างานของ XRISM อะเยอะมากเลยผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่างานของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเนี่ยมันจะทำงานเป็นคิว
อือหือ
คือคุณต้องส่ง สิ่งที่เรียกว่า proceeding ไป
ครับ
ว่างานของคุณอะ สมควรไหมที่จะได้ใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศตามคิว
อือหือ
เขาก็ส่งไปแล้วเขาก็คัดดูว่างานนี้มันน่าสนใจไหมน่าสนใจพอหรือเปล่าไม่สนใจเขาก็คัดทิ้งและเลือกเฉพาะงานที่สนใจตามคิวใช่ไหมครับซึ่งในช่วงผมพูดอย่างนี้แล้วกันในช่วงที่กล้องทำงานเนี่ย
อือหือ
มันจะแทบไม่ได้พักเลย
อ่า
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศหลายๆตัวบน
มันก็ไม่ได้พัก
ที่ทำงานแทบไม่เคยได้พักเลย
ก็ทำงาน 24ชั่วโมง
มาทำงาน24ชั่วโมงก็คือ รันปุ๊บก็ทำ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 
ครับ ก็มาเป็นคิวหันไปถ่ายนี่หันไปถ่ายนี่ต่อเสร็จเสร็จปุ๊บปุ๊บ
มาเป็นคิว ใช่ใช่ใช่ดังนั้นถามว่าช่วงเนี้ย งานที่ออกมาที่เราได้เริ่มเห็นกันเนี่ยของตัว XRISM มันคืองานที่กล้องเริ่มทำงานปุ๊บมัน มัน run เลยแล้วมันก็เลยมีเวลามากพอที่จะเขียน
อ๋อ
paper แล้วมาส่งได้ตอนนี้
อ่าก็เลยเขียน paper หนึ่งก็6 เดือน1 ปีพอดี
พอดีก็คือประมาณปีหนึ่ง
อ่า ครับ
ตอนนี้XRISM ก็ปีครึ่งละ paper ออกมารอ
อ๋อเข้าใจละ
reviewer ก็
ครับ
ครึ่งปีอะไรอย่างนี้ก็
อ่าแปลว่าอันนี้อาจจะอยู่ในช่วงแรกๆที่เราจะได้เห็น
พอดี
paper เจ๋งๆจากกล้อง XRISM
ใช่
แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะได้เห็นทยอยผลประกาศนู่นนี่นั่นออกมานะฮะซึ่งพอมัน
ใช่
ตายแล้วหรือว่า <laughs> พอมันทำงานต่อไม่ได้แล้วในโหมดนี้ก็เราก็จะยิ่งเห็น paper เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบช่วงที่
คาย paper ออกมา
คาย paper ออกมาแล้วก็อาจจะมีข้อมูลเก่าบ้างอาจจะเอา Data เก่าๆมาวิเคราะห์หรือเอา
ใช่
paper นู้นจับโยง paper นี้
ซึ่งเราต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะคุณเติ้ลว่า จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ ทุกงานวิจัยทุกคิวจะสามารถทำงานได้บางทีเราเก็บข้อมูลมาเอาข้อมูลไม่ได้ฟิตไม่ได้
อือฮึ ครับ อืมอืมอืม
ต้องกลับไปต่อคิวใหม่อย่างเงี้ยก็เจอเยอะแยะครับ
ใช่ อืม
ดังนั้นอย่างแรกที่ผมจะพูดคือกล้องโทรทรรศน์อวกาศทุกตัว งานมันเยอะ <laughs> งานมันเยอะมากๆเลย แล้วมันมีงานที่มันต้อง run ตลอดอย่างที่สองคือก็ไม่ใช่ทุกงานไม่ใช่ว่าทุกงานที่คุณได้ run บนกล้องโทรทรรศน์อวกาศแล้วผลลัพธ์มันจะออกมามีประสิทธิภาพมากพอที่จะเขียน paper ได้และสุดท้ายข้อมูลที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่
อือฮึ
ผ่านมาแล้ววันปี2ปีถึงที่จะสามารถที่จะคายออกมาเป็น
<laughs> ใช่ ครับ
paper ที่เราเห็น
อือฮึ อืม
ในวารสารวิชาการได้แบบที่เราเห็นในข่าวแบบนี้
ครับ อือฮึ
ดังนั้น ช่วงที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวไหนมันเงียบอยู่ก็ไม่ได้แปลว่ามันหยุดทำงานมันไม่มีงานทำจ
อ่า
ริงมันมีงานทำเยอะแยะมากมายแค่เราไม่รู้ตรงนั้น
หรือว่า หรือว่าปล่อยไปตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นอะไรสักทีอืม
ก็อย่างนี้แหละมันก็คืองานพวกนี้แหละครับที่
ครับ
มันเข้ามาทำ
ผมนึกถึงอันนี้ด้วยนะนึกถึงกล้องโทรทัศน์วิทยุของประเทศไทยเรา
อืม
ที่คนบอกว่าไหนไหน paper ไหน paper อะไรเงี้ยคือมันมีจังหวะของมันมันมีช่วงของมัน
ใช่
payload ส่งไปอวกาศไหน paper ไหน paper ต้องรอครับต้องรอ
ต้องรอคุณ หลายๆงานต้องรอเป็นปีครับกว่าที่จะเสร็จกว่าจะวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จ
เออ
การส่งขึ้นไปมันแค่ part หนึ่ง
อือฮึ
เล็กๆเอง
ครับ
เมื่อเทียบกับงานอีกมากมายที่คุณต้องวิเคราะห์ข้อมูล
เหมือนของคุณพีพีที่คุณเอามาเล่านั้นก็ส่งไปตั้งนานแล้ว
ใช่2022
ครับ
เพิ่งได้ตีพิมพ์ปี2025
ครับ
3ปีก็ ปกติของการนี้แหละครับ
ครับ
ทีนี้เป็นไงบ้างคุณเติ้ลกับ XRISM
เอ่ม ผมรู้สึกว่ามันยิ่งตอกย้ำความญี่ปุ่นญี่ปุ่นในการทำงานอวกาศที่พยายามจะ
อืม
fill the gap หรือว่าพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในช่องว่างของสิ่งที่นานาชาติทำแต่ว่าอาจจะยังทำได้ไม่สุด ซึ่งผมว่า มันก็เป็นท่าหนึ่งของสหรัฐเหมือนกันนะในการหาพันธมิตรผมอยากจะบอกว่าถ้าอเมริกาจะทำได้ไหมผมว่าก็ทำได้แต่ การที่จะแบ่งมาทำหลายๆอย่างเพื่อไม่ เราไม่ได้ทำสุดไปด้านใดด้านหนึ่งเลย ผมว่าอเมริกาก็ไม่ทำหรอก อเมริกาจะต้องแบบเป็นพระเอก ฉันจะต้อง flagship มันให้ได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเจาะลึกอะไรเงี้ย ในขณะที่นานาชาติก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมโครงการได้ แล้วก็นาซาก็แค่ส่ง engineer ส่งวิศวกร ส่ง scientist ไปช่วยเหลือหรือส่งอุปกรณ์อะไรไปให้ ผมว่าหลายอย่างเป็นอย่างนี้นะไอ้ตัวที่เราทำเรื่องเจมส์ที่เป็นตัววัดคุณภาพอากาศจากวงโคจรลีโอนั้นนะก็สหรัฐอเมริกาก็ไปช่วยกับเกาหลีนะฮะเกาหลีใต้ ก็มีโมเดลนี้เกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมด ทีนี้ผมว่า XRISM เนี่ยมันเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่หลังจากนี้ผมว่าน่าจะได้เห็น paper เจ๋งๆ อีกหลายอัน เพราะว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ tier ของโครงการของ NASA ผมว่ามันเทียบได้อยู่ในโครงการตระกูล New Frontier
อืม
ที่เป็นการไม่ต้องลึกมากไม่ต้องละเอียดมาก แต่ว่าเปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดความเป็นไปได้ใหม่
IXPE อย่างเงี้ยก็อยู่ใน
ๆ ใช่ใช่ใช่
Explorer
หรือว่าอย่างตัวพวกเอามาคุยแบบพวกตระกูล Heliophysics อย่างเงี้ย Punch อย่างเงี้ย หรือว่าล่าสุดที่ผมเพิ่งเขียนบทความไป มันอ่านว่าอะไรนะ Tracers Tree Tracers Tracer Tracers ที่เป็นตัว
Tracer
<laughs> ที่ไปศึกษาตัว Polar Cap ที่มันเป็นmagnetic recognition ใช่ไหมก็จากตระกูลประมาณนี้นะฮะภารกิจอาจจะไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก แต่ว่า paper สนุก
ใช่ ถามว่า XRISM เนี่ยมันก็ดูจะไม่ใช่ภารกิจใหญ่ เพราะว่าถ้าภารกิจใหญ่กว่านี้ก็คงต้องแบบระดับเจมส์เว็บแล้วใช่ไหมแต่ก็ถูกข้อมูลที่ได้จาก
อืม
XRISM อ่ะมันมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลใหม่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหมือนเทคโนโลยีผมพูดไปอะ calorimeter ถูกเอามาใช้ครั้งแรกกับเอ็กซเรย์นอกโลก
ครับ อืม
มันเลยเป็นข้อมูลที่ใหม่มากๆ แล้วไม่เคยมีใครทำมาก่อน เนี่ย XRISM มันได้เปรียบตรงนี้แหละ
อื
ถูกไหม
ม ครับ สุดท้ายมันก็จะวาง know how แล้วก็วาง heritage ให้กับกล้องรุ่นอื่นๆในอนาคต
คือ NASA เคยบอกเอาไว้ใน YouTube <laughs> คลิปของเขาไว้ว่า เนี่ย การที่มันมี calorimeter เครื่องแรกอยู่นอกอวกาศเนี่ย ถึงมันจะมีแค่ 36 พิกเซล
ครับ
ก็ตาม แต่มันคือการเปิดประตูบานใหม่สู่การที่จะทำ calorimeter ภาพที่ชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น
อ่า
คุณอาจจะ มีกล้องแบบขนาดแบบ 2 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล เหมือนที่เราใช้กับกล้อง CCD ทุกวันนี้ในกล้องโทรทรรศน์อวกาศก็ได้ และทำงานเป็น calorimeter 100% แบบนี้ในอนาคตก็ได้ ดังนั้น XRISM มันเลยเป็นเหมือนเปิดประตูบานใหม่ๆ สู่เทคโนโลยีใหม่ๆ ต่อจากนี้อีกมากมาย
ผมรู้แล้ว มันคือความใหญ่ของการทดลองด้วยว่าเราสามารถทำให้ XRISM เนี่ยเป็นแค่ instrument ตัวหนึ่งที่ไปติดอยู่กับยานอวกาศตัวอื่น แล้วก็เป็นอันน้อยๆทำหน้าที่ประมาณนี้แหละ หรือเอาไปติดบนสถานีอวกาศนานาชาติ
ไอตัว Resolve นะ
เออใช่ใช่คล้ายๆกับตัว AMS หรือว่า Alpha Magnetic Spectrometer เออที่ไปติดอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติใช่ใช่
อ๋อนี่ป่ะที่มันเป็นตัวเอ็กซเรย์ที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ
ใช่ใช่ใช่ คือจะทำแบบนั้นก็ได้ แต่พอเราทำเป็น เป็น Space Telescope มันอีกวิธีคิดหนึ่งไง มันไม่ได้แค่แบบว่า detect อะไรก็ detect ไปก็รอมันหมุนๆนะยานแม่หมุนไปเจออะไรก็
อืม
detect กันได้ก็เขียน paper มาแต่อันนี้มันคือโจทย์คุณจะทำอะไรคุณจะหันไปถ่ายอะไรอะไรที่มันปล่อยเอ็กซเรย์แล้วคุณจะหันไปถ่ายแล้วคุณจะดู ทางเดินของมันแล้วก็วิเคราะห์เหมือนกับเราถ่ายภาพเอ็กซเรย์ว่าระหว่างนั้นมีอะไรผมว่ามันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย ซึ่ง สเกลมันก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนที่คุณอิงบอกว่าอนาคตอาจจะมีกล้องที่ขนาดใหญ่กว่านี้
เซนเซอร์ดีกว่านี้
เซนเซอร์ดีกว่านี้นะครับ array ใหญ่กว่านี้
แล้ววัด calorimeter ได้แบบนี้
ใช่
แล้วมันจะเปิดโลกอีกเยอะมากๆเลยคุณอาจจะมองเห็นแบบ กาแล็กซี่ที่คุณมองอยู่อะ
ครับ
ในรูปแบบที่เป็นแบบ เห็นพลังงานของมันอะเป็น calorimeter ทั้งหมดได้มันจะแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณจะเห็นภาพที่สวยเขาเรียกภาพที่ใหญ่กว่านี้ภาพที่ละเอียดกว่านี้กว่าที่มันเคยมีมาก่อน
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับและนี่แหละก็คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้เอาเรื่องราวของกล้องตัวนี้มาคุยกันนะครับผมจำได้เลยว่าตอนปล่อยเนี่ยปล่อยกับ ยานสลิม
H2A
H2A ปล่อยกับยานสลิมที่ไป ล้มบนดวงจันทร์ที่ไปหัวทิ่มบนดวงจันทร์นะแล้วก็คนก็ไปสนใจแต่สลิมไม่มีใครสนใจ XRISM เลยนะครับก็ตอนนี้ได้พูดถึงแล้วนะครับ
คือ
XRISM โอ้สลิมผมก็จัดไปหลายตอนเหมือนกัน <laughs> ก็ถ้าใครที่ต้องการติดตามนะครับเรื่องราวอวกาศแบบนี้นะครับก็ติดตามพวกเราได้ผ่านทางรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวครับบนช่องทาง Podcast ที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็บน YouTube ของ Thai PBS Podcast แล้วก็ thaipbspodcast.com ด้วยครับตอนนี้ผมเต้นณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
ผมเองเจรสินอัศวกุลครับ
ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ